สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่ผู้จัดทำรายงานงบทดลองรายไตรมาสทุกท่าน วันนี้น้องออม นางสาวณัฐพินสุขมี จากสำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษจะมาแนะนำวิธีการกรอกรหัสหน่วยงานคู่ค้าในงบทดลองรายไตรมาส ง่ายๆ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเรียกรายงานงบทดลองไตรมาสจากระบบ อี แอล เอส นะคะ ไปที่ระบบบัญชี เลือกรายงานงบการเงิน เลือกรายงานประจำเดือน เลือกงบทดลอง เลือกงบทดลองไตรมาส เลือกปีงบประมาณ เลือกไตรมาสที่เท่าไหร่ กดค้นหา แล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะคะ พอได้ไฟล์ Excel ออกมาแล้ว คลิกที่มุมบนซ้ายมือ จะขึ้นคลุมดำนะคะ คลิกขวา กดคัดลอก เสร็จแล้วก็มาเปิดไฟล์ Excel ที่ได้จากสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ ชื่อไฟล์ ไฟล์สำหรับรายงานงบทดลองรายไตรมาส จะมีทั้งหมด ห้า ชีตนะคะ เลือกชีตที่ สาม วางไฟล์งบทดลองรายไตรมาส มาคลิกที่มุมบนซ้ายมือนะคะ จะขึ้นคลุมดำ เสร็จแล้วก็คลิกขวา กดวางนะคะ ข้อมูลงบทดลองของเราก็จะมาปรากฏชีตนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อมูลก็จะลิงก์มาที่ชีตที่สองนะคะ ชื่อชีตข้อมูลงบทดลองรายไตรมาส ให้เราใส่รหัสหน่วยงานแล้วก็ชื่อหน่วยงานนะคะ หากเราไม่ทราบรหัสหน่วยงานให้เรามาดูที่ชีตที่สี่นะคะ ให้เราดูว่าชื่อหน่วยงานของเราคือหน่วยงานไหน สมมติว่าเราเป็นอปท.ดูน แล้วก็คลิกเลือกตั้งแต่รหัสหน่วยงาน ชื่อหน่วยงาน แล้วก็ลำดับนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกขวา กดคัดลอกนะคะ แล้วก็มาที่ชีตข้อมูลงบทดลองรายไตรมาส กดวางตรงช่องรหัสหน่วยงานนะคะ รหัสหน่วยงานแล้วก็ชื่อหน่วยงานของเราก็จะปรากฏขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากรอกรหัสหน่วยงานคู่ค้าแล้วก็ชื่อหน่วยงานคู่ค้านะคะ งานคู่ค้าพิจารณาจากบัญชีแยกประเภทที่มีธุรกรรมกับหน่วยงานของรัฐอื่น เช่น เงินฝากสถาบันการเงิน เงินกู้สถาบันการเงิน ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ เป็นต้นนะคะ แล้วก็มาดูว่าชื่อบัญชีของเราเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น เงินฝากกระแสรายวันที่สถาบันการเงินนะคะ เลขบัญชีนี้เป็นของธนาคารไหน สมมติว่าเป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็มาดูว่ารหัสหน่วยงานคู่ค้าของธนาคารกรุงไทยคืออะไรนะคะอ่าเรามาคลิกที่ชีตที่ห้านะคะ ชื่อชีตประกอบสองคู่ค้าภาครัฐนะคะอ่าแล้วก็มา search หาธนาคารกรุงไทยนะคะ ขึ้นมาละ รหัสหน่วยงานคู่ค้าของธนาคารกรุงไทยก็คือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็มาคลุมแล้วก็คลิกคัดลอกนะคะ แล้วก็มาวางด้านหลังชื่อบัญชีที่เป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ คลิกขวากดวางนะคะ ชื่อบัญชีอื่นก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นของออมสินธกส แล้วก็ไปดูชื่อหน่วยงาน คู่ค้านะคะ แล้วก็มากรอกด้านหลัง กรอกให้ตรงบัญชีนะคะ อย่างเช่นบัญชี ภาษีหักหน้าที่จ่าย อันนี้เกี่ยวข้องกับ กรมสรรพากรถูกไหมคะ แล้วก็ไปหารหัสหน่วยงานคู่ค้าของกรมสรรพากรค่ะ แล้วก็เซิร์ชหา กรมสรรพากร รหัสหน่วยงานคู่ค้าคือ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปวางด้านหลัง ของบัญชีสรรพากรนะคะ ขึ้นมาละ บัญชีอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็กรอกรหัสหน่วยงานคู่ค้าให้ครบทุกบัญชีนะคะ เมื่อกรอกครบแล้วนะคะ กดเซฟ แล้วก็กดส่งไฟล์ทางลิงก์ในโน้ตกลุ่ม สองหนึ่งเจ็ด อปทการเงินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ